สวัสดีค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะดิฉันเองได้มีโอกาส ใช้งานโปรแกรม Microsoft Office สองพันสิบสาม นะคะ ดังนั้นก็เลยเห็นเทคนิคบางอย่างที่คิดว่าถ้าเอามาร่วมแชร์ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนในโลกออนไลน์นะคะ วันนี้ขอแชร์ เทคนิคการ ใช้งาน เทคนิคการใช้โปรแกรม Word นะคะ Word Microsoft Word สองพันสิบสาม เพื่อที่จะเอามาลบ พื้นหลังของรูปถ่ายนะคะออกนะให้เหลือแต่เฉพาะรูปที่ต้องการนะคะ ลองดูนะคะว่าวิธีการเป็นอย่างไร ขั้นตอนแรกเราก็ไปที่เมนู แทรกนะคะ เอารูปเข้ามาก่อน ไปเอารูปถ่ายที่ต้องการลบพื้นหลังออกมาก่อนนะคะดิฉัน จะใช้รูปนี้ อ่า รูปนี้ดูพื้นหลังรกมาก เป็น <laughs> เป็นแบ็กกราวด์ที่ที่รกมากๆ จะตัดเอาเฉพาะรูปตัวคนนะคะ ก็มีวิธีการดังนี้ค่ะ คลิกไปที่รูปนะคะ ก็จะมีเมนูรูปแบบปรากฏขึ้นนะคะ เราก็เลือกคลิกที่รูปแบบ หลังจากนั้นก็มาที่นี่ค่ะ เมนูด้านนี้นะคะ เอาพื้นหลังออก คลิกไปที่เอาพื้นหลังออก เมนูย่อยของเอาพื้นหลังออกนะคะ จะมีเรียงลำดับเข้ามา ในขั้นตอนแรกที่เราจะ เอารูปนี้นะคะ เราก็มาเลือกโอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง อ่ะคลิกที่รูปก่อนนะคะ มาที่รูปแบบแล้วคลิกที่เอาพื้นหลังออก นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีขอบ ก็เราก็ ไม่ต้องการพื้นหลังแล้วก็ ดิฉันจะเอาเฉพาะรูปคนก็เลือกให้มัน โอ้เอาขอบให้มันง่ายหน่อย ด้านล่างนี้ก็ เอาแค่ครึ่งตัว นะคะ ขอบนี้ก็เลื่อนเข้าไป เอาขอบเขตนะคะ ขอบเขตที่รูปภาพที่ต้องการ โอเค หลังจากนั้นนะคะ สังเกตภาพบริเวณที่มันไม่มีสีหม่นๆตรงเนี้ย นะคะ เป็น เป็น ส่วนที่ ส่วนที่เขาถือว่าเป็นพื้นหลัง แกมถือว่าเป็นพื้นหลังนะคะ ถ้าเราต้องการเก็บส่วนใดไว้นะคะ ก็ ทำเครื่องหมายเก็บพื้นที่ที่ต้องการนะคะ ตรงที่เป็นสีใสๆตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นตัวส่วนที่เก็บนะคะ ก็ เลือกลากมาเลยค่ะ อ่ะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันจะเอา เอาสี เอาสีม่วงเนาะ ลาก เลือกบริเวณที่ต้องการเก็บไว้นะคะ ตรงไหนที่ไม่ต้องการก็ไม่ต้องไปลาก ตรงนี้หูหายไปนิดนึง เออ นี่ดูสิ ค่ะ ปึ๊บ เซฟมาด้วย โอเค เลือกในส่วนที่ต้องการ ทีนี้บางส่วนเนี่ย ที่ต้องการเอาออกมันมันอาจจะมีขอบเกินเลยมาไหม มันอาจจะมีเกินมาด้วย ก็ทำเครื่องหมายพื้นที่เอาออกนะคะตรงนี้ ไม่ใช่เห็นมันติดมาด้วย ตรงนี้สีดำๆเอาออกนิดนึง มันดูง่ายขึ้น โอ้ย ย้อนกลับนะคะ ย้อนกลับ เอาตรงนี้ออก เนี่ย เอาตรงที่เอาออกมันก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะถือว่าเป็นพื้นหลัง ก็เอานี้ออก แล้วก็ส่วนหลังนี่ไม่เอา อืม อืม ตรงนี้ออก อืมโอเคถ้าเกิดว่าคลิกอย่างนี้แล้วมันผิดนะก็ลบการทำคลิกที่ลบการทำเครื่องหมายแล้วก็ ดับเบิลคลิกนะคะตรงนี้ก็จะกลับมาคืน บริเวณนี้ก็จะกลับมาคืนถือว่าลบตรงบริเวณทำเครื่องหมายนะคะ ตรง ปุ่มที่ลบ แล้วก็ย้อนกลับมา เอา หมดหรือยังเอ่ย ก็ ดูรายละเอียดนิดนึงนะคะพอเสร็จแล้วได้ตามที่เราต้องการแล้วก็คลิก คงการเปลี่ยนแปลงไว้ ชึบ นะคะโอ้ มีตรงนี้มาอีกด้วยไม่ได้เอาออก ขอบนี้นิดนึงนะคะ ก็ก็ไปแก้ได้นะคะ ก็ไปเอาพื้นหลังออกอีกรอบนะคะมันก็จะกลับมารูปนี้ตรงนี้ จะไม่ผิดเอาตรงนี้เอาออกก่อน นะ สอง ติดมาด้วยเฉยเลย ช่วยสีม่วงหมดยังตรงนี้มันยังไม่ค่อยมี ล่าง คิดว่าคิดว่า หมดแล้วนะคะ ก็คงการเปลี่ยนแปลงไว้อ่ะเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะวิธีการลบพื้นหลังของ รูปถ่ายนะคะก็ ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะสามารถใช้งานสามารถทำได้ด้วยโปรแกรม Microsoft Word นี่เองค่ะ ค่ะเทคนิคดีๆแบบนี้เอาไปทดลองใช้กันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ